เรามีเรื่องน้ำนะคะจะพาไปดูโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำรีค่ะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดน่านนะคะ ซึ่งทางกรมชลประทานเนี่ยได้ดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนแหล่งน้ำในพื้นที่รายละเอียดเป็นยังไงไปชมพร้อม ๆ กันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมดิฉันปิงปิงถาวรีตันตราวัฒน์รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในช่วงนี้ค่ะอีกหนึ่งโครงการอ่างเก็บน้ำนะคะที่ทางกรมชลประทานได้มีการเตรียมการดำเนินงานที่จังหวัดน่านค่ะเนื่องจากว่าสภาพเป็นพื้นที่ลอนลาดชันรวมถึงขาดแคลนแหล่งน้ำในการเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ที่เป็นพื้นที่แหล่งน้ำต้นทุนค่ะซึ่งได้มีการน้อมนำกระแสพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มาขับเคลื่อนงานนะคะโดยการสร้างเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านค่ะภายใต้การดำเนินงานนะคะของผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการซึ่งวันนี้นะคะเราจะได้รับเกียรติมาพูดคุยกับท่านกันถึงประเด็นนี้ค่ะวันนี้ขอต้อนรับนะคะท่านสุรชาติมาลาศรีค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทางกรมชลประทานค่ะมีนโยบายหรือว่าแนวทางในการพัฒนาโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำรีอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับก็ คงจะนำเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า ในส่วนของกรมชลประทานเนี่ยก็ได้มีการสนองพระราชดำรินะครับขององค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับว่า ทรงพระราชทานพระดำริว่าให้กรมชลประทานแล้วก็ร่วมกับทางสำนักงานกปลนะครับว่า
ค่ะ
พื้นที่บริเวณตรงนี้ที่ว่าต้องบอกว่าเป็นชายแดนเลยนะครับแถวอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับว่าไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมเฉลิมพระเกียรตินะครับโรงพยาบาลที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะครับแล้วก็ประชาชนราษฎรในพื้นที่ ก็ถือว่ามีการขาดแคลนน้ำเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำ น่าจะแค่แห่งเดียวนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำโครงการชลประทานขนาดเล็กคืออ่างเก็บน้ำ ห้วยผึ้งนะครับแล้วก็ฝายเล็กน้อยรวมถึงฝายต้นน้ำลำธารซึ่งการกักเก็บน้ำเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับหมายความว่า
ค่ะ
ต้องบอกว่ามีปริมาณฝนตกทุกปีในโดยเฉพาะฤดูฝนสัก 3-4 เดือนเนี่ยแต่ว่าตกแล้วการเก็บกักมันไม่มีนะครับและเป็นที่ลาดชัน
ค่ะ
น้ำจะไหลลงมาข้างล่างหมดเลยนะครับอันนี้ก็พระองค์ท่านก็มีพระราชทานพระดำริว่า ควรจะต้องทำแหล่งเก็บกักน้ำนะครับบริเวณดังกล่าว
ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ แม้กระทั่งอำเภอข้างเคียงนะครับก็คือที่อำเภอบริเวณจุดก่อสร้างเนี่ยเขาเรียกว่าอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับอีก2อำเภอก็จะเรียกว่าอำเภอทุ่งช้างและอำเภอเชียงกลางซึ่งอยู่ตอนใต้ลงมาครับ
ค่ะ ค่ะแล้วแผนดำเนินการหรือว่ามาตรการค่ะในการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ค่ะทางกรมชลประทานมีแผนดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าแผนงานก่อสร้างเนี่ยนะครับด้วยความที่พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ลาดชันและเป็นพื้นที่ชั้นคุณภาพ ชั้นลุ่มน้ำที่1และเป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับเรียกว่าป่าดอยภูคา และป่าผาแดงนะครับ
ค่ะ
บริเวณดังกล่าวเนี่ยก็จะมีกฎหมายนะครับของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่าเราจะต้องทำเรียกว่า EIA รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งกระบวนการดังกล่าวทางกรมชลประทานโดยสำนักบริหารโครงการก็ได้ทำกระบวนการดังกล่าวเสร็จสิ้นมาแล้วเมื่
ค่ะ ค่ะ
อปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับจนวันนี้ก็ผ่านคณะกรรมการผู้ชำนาญการด้านสิ่งแวดล้อมผ่านคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติซึ่งมีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานเนี่ย
ค่ะ
ในฐานะท่านกำกับเรื่องของคณะกรรมการน้ำแห่งชาติเนี่ยก็คือเราได้ผ่านกระบวนการนั้นหมดแล้วนะครับ สิ่งที่เดินหน้าต่อนะครับคือว่าขั้นตอนวันนี้ก็คืออยู่ระหว่างการขอเพิกถอนป่าเพื่อจะสามารถเข้าทำการก่อสร้างได้โดยวางแผนก่อสร้างไว้ที่ปี
ค่ะ
68 นะครับ
ค่ะ
ก็พูดถึงเรื่องของน้ำบริเวณดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่าจากการศึกษาวิเคราะห์ ยาวเลยนะครับเพราะไม่ใช่บอกว่าเราขาดแคลนน้ำปีต่อปีเราทำแค่นี้แค่นี้ทางกรมชลประทานต้องบอกว่าต้องคิดให้ถาวรเลยให้ cover 20 ปีนะครับ20 ปีพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยขาดแคลนน้ำอยู่ประมาณสัก 38.8 ล้านต่อปี
ค่ะ
แต่อ่างเก็บน้ำตัวเนี้ยเราทำเผื่อความจุไว้เลยอยู่ที่ประมาณ 46 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็พอรวมถึงสามารถ carry หรือ supply น้ำให้พื้นที่ลำน้ำน่านตอนล่างได้ด้วยนะครับอันนี้ขั้นตอนเราก็ต้องบอกว่าคงจะเริ่มต้นการก่อสร้างต่อไปในปี 68 นี้ครับ
ค่ะก็คือท่านมีแผนระยะยาวนะคะในการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในพื้นที่จังหวัดน่านค่ะแปลว่าประชาชนก็สามารถอุ่นใจได้นะคะว่าทางกรมชลประทานก็ได้มีแผนดำเนินการเริ่มต้นนะคะในปี 2568 ในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะคะเพื่อที่จะกักเก็บน้ำสำหรับพื้นที่ในจังหวัดน่านค่ะ ค่ะได้ฟังจากท่านสุรชาติพูดคุยกันแล้วนะคะแปลว่าทางกรมชลประทานเองนะคะก็มีแผนในการดำเนินนโยบายนะคะแล้วก็สร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ในปี 2568 อย่างแน่นอนค่ะซึ่งความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะเราจะกลับมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ
นั่นคือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ